เอ้ยสวัสดีครับพบกับเกม Black Survival นะวันนี้เล่นตัวละครที่มีชื่อว่า Nicky แหละ ผมก็จะเล่นสายวัดแล้วครับ อ่า ผมจะเล่น หมัดพิษไม่ไหวละไอ้พวกผีพวกนี้ โอ้ยทำไมทำกันอย่างเงี้ยผมเดินถูกนะ พอได้ไอ หินเสร็จปุ๊บเราก็จะไปสลัมนะครับ เซตนี้ถือว่าดีเพราะมีเสื้อมีเครื่องประดับมีทุกอย่าง ยกเว้นหัว ที่ดีเจอละ แล้วก็ขาก็เราก็สามารถไปนี่ได้นะ กินให้หมดเลยก็ได้เพราะมี2อันอะ <laughs> ยาชุบแล้ว ไม่ต้องแบ่งอะไรให้ใคร อยากเก็บทุกช่องนะแต่มันเดี๋ยวมันสิ้นเปลือง หนึ่ง ถ้าเราเจอแก้วอันหนึ่งก็เก็บครับครับเพราะว่าเราจะทำอันนี้ต่อมงกุฎ เมื่อกี้นี้ไม่ได้เก็บโซ่มาเพราะว่าอะไรเพราะว่า ไม่ได้ดูว่ามีรองเท้า <laughs> เศร้าไม่เป็นไร อุโมงค์มีเสียงที่จริงเราจะไม่ต้องกังวลนะเพราะว่าเล่นหมัดผิดอะมาเรานำได้อยู่แล้ว ตอนนี้ก็อาจจะหาโซ่ไปประพัมก่อน โอ้เขาเจอโซ่ปะ ไม่ถ้าเมื่อกี้นี้มันไม่ติดการ์ดอะได้ละ ไปหาผ้าสองแล้วก็ถุงมือฝ้ายหนึ่ง กรรไกรหนึ่ง เสร็จหนึ่งละ ค่อยๆเล่นนะไม่ต้องรีบ และเอ้ยผมกำลัง ใจเย็นๆกับเกมนี้อยู่ หาแค่อีกกรรไกรครับ จะเอาชุดกันทักซิโด ได้แล้วครับ โอเคมาม่าเราเก็บมาหมดแล้ว แล้วก็ไปบึงอะ ไปหาอะไรเอ่ยเขาเรียกว่าหาปุ๋ยทำของเซตพิษ นั่นแหละ ได้แล้วครับ หากิ่งไม้ที่สื่อสาร ที่จริงเราก็วิ่งไฟได้นะตอนนี้ ถือว่าเป็นเกมกำลังดี เจออีเตอร์เก็บมา ถ้ามีกระทะสองอันก็ดีนะ ไม่ใช่ไม่ดี เจอแล้วครับ เจอแล้วครับ โอ้ เจอสองอันเลย หาลวดครับ โคไม้เนี่ยนี่หว่า ลวดจ๋า แล้วก็ไปหาชุด โทโมริอะไรเนี่ย โห โดนแย่งที่เหรอ มันเป็นไปบ่ได้ มา ไหนๆก็หนีไปก็เปล่าประโยชน์อะ มันไม่ต้องหนีจริงๆละ โดนลุม ได้แล้วครับ โอ้ยยังไงโทโมริเขาก็นำได้อยู่แล้ว ผมเชื่อมั่นเขาอะ ตาที่แล้วเขายังเกียนนำ ค่อยๆ play safe เรื่อยๆฮะ ไม่ต้องรีบร้อนอะไรมากมาย หาเสื้อไม่รู้เจอป่ะ โอ้วัดวัดวัด คาบจอกดีไหมเนี่ย ดูก่อนแล้วกัน เอา คนนั้นบินไปซะละ หาเสื้อ บิชอป จะทำเซตอันนั้นนะฮะ แต่เครื่องประดับน่าจะข้ามขั้นไปเลย ถ้าไม่เจอไม้กางเขนอันหนึ่งอะ เพราะว่ามันเสี่ยงเกินไปที่จะหา เราก็ทำอาวุธดีกว่า ทำอาหารละ เขาจะได้ไม่ต้องหาละ โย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  โทโมริเล่นอะไรเนี่ย มา มีของเปล่า ไม่มีลุกก็ดีนะครับ เพราะว่ามันไม่มีตัวล้างสถานะ สู้ๆนะทุกคน เอาใจช่วย ต้องมีลิงแน่ๆเลย What? เฮ้ย นี่สงสัย มัดอะไรเนี่ย มัดบีแล้ว โอ้โห เขาก็มัดนำนี่ แต่เล่นแบบพิสดารมากเลยนะ เออ ยังไงเขาเกมนำอยู่แล้ว เชื่อผมสิ ยังไงเขาก็ชนะได้อยู่แล้วครับ โทโมริ ผมเชื่อใจเขานะครับ ไม่เจอจริงเหรอ เย่ ได้เวลาละ นี่ถือว่าเป็นสูตรนะแบบว่าใช้ได้ ปั๊มมาด้วยอาวุธถอดวุธแหละ ถ้าถามว่าให้ผมทำอะไรต่อแน่นอนครับไม่ต้องคิดละ คุณเห็นปั๊มมาปะล่ะ มันเป็นจุดเดียวที่ต้องทำอ่ะ <laughs> ไม่แต่ผมไม่รู้ไงว่า เออคุณโทโมริยังไงก็ชนะอยู่แล้ว ผมเนี่ย กำหมัดกับโทโมริมาก ไม่เอาแขนนะแขนไม่จำเป็นนั่นไงว่าละเสื้อมันอยู่นี่ แสดงว่าเสื้อชุดสุดท้ายมันอยู่ตรงนี้เว้ย คนมันพิสดารมากเลย แล้วผมก็ไปทิ้งจอกที่ ขาเหล็ก ถ้าเจอหม้อก็ดีอ่ะ หม้อที่นี่มี3แต่หม้อเยอะที่สุดน่าจะเป็นที่สลัมนะครับ นั่นแหละ โอเคไม่เจอครับช่างมันละ หาดอกไม้ก่อนแล้วกัน เหล็กก็ไม่เจอ มันไม่หาน้ำแข็งอะเอาอย่างนี้จริงเหรอ มันจะปั๊มมากับผมจริงเหรอ ได้แล้วครับ โอ้ยโดนตีฟรีอ่ะ ว่าละมันต้องมาตีฟรี ว้า เขา โอ้ไม่ทันช่างมัน หาไฟแช็กโอ้ยแล้วเมื่อกี้นี้เก็บไปแล้วแล้วมันก็เต็มช่องเต็มพอดี อืม สิ หาดอกไม้อะครับ อ๋อไหนๆมันก็มาขนาดนี้เอาให้สุดเลยไม่ลูก หาน้ำมันฮะ แต่ว่าเดี๋ยวหานี่ก่อนถ้าเจอ ไม่เจอไม่เป็นไรสนามบินธนูถือว่าเป็นจุดสำคัญในการเปลี่ยนชีวิต นี่สี่คนฮะแล้วเขาก็ต้องมาหาเรา วันนี้เขาน่าจะโดนวิ่งหนีเรื่อยๆและโดน ไม่ต้องรีบร้อนอะขายอาหารที่ฟูกัน ถ้าเราอาหารไม่ฟูแล้วก็สู้เขาไม่ได้ครับ ต้องคิดเรื่องนี้ไว้ให้ดี ปะ โทโมริเปล่า ได้เวลาแก้แค้นละ ถ้าเราเก็บโทโมริได้จะโอเคครับ ลาก่อน จบครับ รูทเล่นหมัดพิษ <laughs>
力には自信があるって言ったろ。まあ、ちょっとやばかった。
ยังนะโหเขาเอา perk ไล่ล่ามา โชคดีที่เรา ถือว่าเป็นโชคดีแล้วกันที่เราได้ขามันเลยทำต่อได้เลย เซตนี้นะโอเคครับสุดละวัด สลัม บึง เรียบร้อย ได้ละ มีขา มีเครื่องประดับ ที่จริงอ่ะเสื้อ พวกไงดีเสื้อควรไปทำอีกอย่างหนึ่งแต่ว่าถ้าอยากเก็บผ้ามาแล้วก็ไปทำทุทัสซิโดก็ได้แล้วแต่ อันนี้ไม่ขัดกัน เพราะว่าขาดแค่ ที่จริงอ่ะมันขาดแค่อะไรวะ ขาดแค่แขนแต่แขนนะครับแนะนำให้ทำแขนสกัดดาบก็ได้อันนี้ก็ได้ แต่ว่าเขาประมาทเรื่องคีปไปนะ Nicky เหรอ แจ็คกี้เหรอ โดนคี101แหวะร้องไปสวรรค์เลย ผมฆ่าสัตว์ไปเท่าไหร่ฆ่าสัตว์ไป7 damage ก็ยังจัดจ้านนะโอ้โห แต่โทโมรินี่แบบ น่าจะบินแล้วล่ะ ซูอาถือว่าโอเค แต่เซตนี่เกือบทองหมดละ มีนี่3มันอะ272เกาะหนาชิบ ไม่เป็นไรผมมีชุดทักซิโดมันเลยลด damage ลงได้ดีอยู่ แล้วเมื่อกี้นี้คือวัดดวงคือคีย์เขาไม่ออกเว้ยผมก็กินยาทองเรียบร้อยผมชนะเลย แต่ถ้าคีย์ออกผมก็ตายเท่านั้นเอง โอเคยังไงก็ขอบคุณมากนะคลิปนี้น่าจะเป็นแนวทางได้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน โชคดีครับ